สบายดีพี่น้องมื้อนี้เป็น เบิ่งคอยมาแล้วอยากว้าบ่ได้คนงานดำนา ผู้ใดก็บ่ว่างผู้ใดก็บ่มามื้อนี้รถ บ่มีคนดำนามาฮอดพ่อเพิ่นไถนาท่า พ่อเพิ่นก็คิดว่าสิได้คนดำนาไถนาท่าให้บักใหญ่หนึง ผลสรุปดำนาสามคนสิแล้วบ่พี่น้องผู้ให้น่ะก็ไทยอีกเลย โอ้ยแต่อยากหัวไทยไว้บ่ได้เด้นะสุหอยแข็งเด้นี่เบิดมือจะคิดแล้วดำนาสองสามคนนี่ สรุปบ่ได้คนงานลองมืออื่นลองประกาศหลายๆเบิ่ง เมื่อวานผัดบอกแต่ซุ่มที่มาวานนี่ซุ่มที่มาวานมื้อนี้ก็จะบ่ได้มาเด้ บางคนก็ข้าวเวียกบางคนก็ไปนั่นไปนี่ไป <sighs> มื้ออื่นลองประกาศลองเบิ่งวันละแสนห้าพี่น้อง แสนห้ากะประมาณสองร้อยกว่าบาท ดึงก้าท่าก่อนเสริมซ้ำพอบนคาดตัวนี้ เพิ่นก็คิดว่าสิได้คนดำนาพะโลดผ้าไทยท่าแต่เช้าพู ตัวนั้นอีกบางฟังอันเดียวนี่ก็ยังสิบ่แล้วนะ สปอเพิ่นก็มาผู้เดียวก็บ่มีหมู่มีผู้เดียวเพิ่นก็สิมาลกก้าเนาะ จักว่าหยัง โอ้ตู้ชองงานบักใหญ่ มันมีคนได้นาดำนาได้ดิพี่น้องตายวันนี้ดำนาแข่งฮอดมืออื่นผมแล้วดิ พี่น้องให้ตัวดำวันดำอันเดียวนี่แหละวัน กล้าบางได้พี่น้องตะพืดตะพือ ว่าสิได้อยากได้สักสิบคนสักหนึ่งวันเนาะ สักหนึ่งวันได้คนงานสักสิบคนนะพอได้มันวิทย์อันใหญ่ๆแล้วคิดว่าสิได้คนละไทยช่องให้บักใหญ่ให้เดียวก็ยังพอแห้งเลย เออก็บ่ได้คาดแต่มันก็เจ็บเติบอยู่เด้ ช่องให้คำหู้บ่ได้คนก็ให้เดียวก็พอแล้ว ก็ยากดอก ว่าจอนเบรกขาดมาเอาขาดมาเตือนเอาขาดเมื่อซ่อมตั้งแต่ หยอดเข่าแล้วพี่น้องเอ้ยเอาขาดเมื่อจอดมัน ยังก็มันจากสีกขาดลงไปกันเล็กมันนะ <sighs> ถ้าอยากหัว มาหิวเอาก้าก่อน บางคนเด็กน้อยก็ไปเลี้ยงงัวแน่ไปนั่นไปนี่แน่เมื่อวานนี่ก็เจ้าก็มา แบบจะได้เงินแล้วก็มาพอได้เงินซื้อกินแล้วก็เจ้าก็บ่ค่อยอยากมามื้อนี้นะ มี เอฟ ซี ถามว่าห้าบาทเอ้ยเอสว่าห้าบาทมัดสามพันกีบประมาณจักบาท เห็น เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่าประมาณห้าบาท มัดก้ามัดหนึ่งประมาณห้าบาท มัดบ่ได้ใหญ่ดอกแต่ถ้ามัดของเราเองก็มัดใหญ่อยู่ ก็พอได้ลกอยู่ได้ คนกล้าไปก่อน คนกล้าไปกองเวลาเพิ่นคาดแล้วก็สิได้บ่เสียเวลามาเอาก้าอีก ไม้หาบก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดไม้หาบก้าเลย เข่าเล่มบ่เบิด กล้าตัดหางก็สิหิวสี่มัดก็หลุดมือ หิวข้างละสามสี่มัดก็นักมันสั่นเนี่ย มาตัดแล้วคนงานโลกา <laughs> สาวปอผู้เดียว ผู้ยังใครมีเสี่ยวแม่พ่อใช้เพิ่นกับลูกเพิ่นมาอีกหลังจากวันเพิ่นมาโลกา มื้อนี้ลูกเพิ่นน่าจะมาโลกาแล้วก็เพิ่นส่วนโตเพิ่นเองน่าจะมาดำนาพี่น้อง
หัวเดียวกระเทียมเลยสบายดีเด้อ
<laughs> ยังใคร <laughs> แต่พี่คิดว่ามีผู้เดียวอันนี้
ลงเรือมาอยู่
<laughs> เมื่อวานนี่น้องชายเพิ่นมาโลกา
โอ้ยเมื่อวานผัดยากไปทางอื่น
มื้อนี้ผัดอัน น้องบ่ได้มาไปเลี้ยงงัวบ่เฮ้ย
แม่นมื้อนี้เนาะ
น้องไปเลี้ยงงัวเอื้อยมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอื้อยมาโลกาเพิ่นโอ้ยผู้เดียวเพิ่น ทั้งบ้านกาบ่มีไผมาถามไผไผก็บ่ไป ตะเก่ามันเลิกอันปิ้งได้หลายกันได้นี่แล้วตะเก่าฮะ เอ้าขี้ดินทรายไหลอ้อยไหลลงมาถมมันเด้
อยู่นะ
นี่ตะกี้เป็นหนองเดี๋ยวนี้เป็นขี้ดินทรายเบิดปิงไหลตะกี้นาสุขอยเป็นหนองในนี่กุ้งหอยปูปลากระลายปิงกระลายทั้งหลุมผูกก็เป็นหนองเลิกๆปิงกระลายแต่เดี๋ยวนี้มันตื้น ดินทรายไหลอ้อยมันไหลลงถมสุปีสุปีพี่น้อง ตื้นแล้วก็ปิงก็บ่มีเดี๋ยวนี้บ่มีปิงหลายปีแล้ว พอจอนรอขาดแม่น มีปิงย่านพอแห้ง จอนรอขาดนาอยู่ ได้สำว่าดำนาสามสี่คนแล้วบ่นี่ ได้เพิ่นมาดำอีกมือหนึ่งส่วนลูกเพิ่นสิมาโลกาเนาะ เพราะว่าโลกามันบ่ได้ตายโตได้พี่น้องโลกาได้สำไรกะสำนั่นเนาะ เมื่อยแล้วก็หยุดเด็กน้อยหั้นนะ เฮ้ยบักซีมาก บักเซเว่นกะกับอีกกาแฟกับพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ลงมาโดดบ่อปลาพ่อมิวกี้บ่อปลาดุกที่ซื้อมาปล่อยใหม่ๆ สรุปแล้วเมื่อวานนี่กับมื้อนี้ปลาตายไปสิบปลายโตเลย โตมันผัดใหญ่เติบปลาแล้วราคามันกับโตหนึ่งลายพันกีบอยู่ราคามันก็แพงเติบเนาะ ตายไปเกือบเป็นสิบโตแล้วเมื่อวานกับมันนี่มามันลงไปลิ่นสองโตลงไปโดดต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมบ่อปลานะ จักหน่อยมันลงลายลบ พอสักพักหนึ่งผัดลงอีกนะพี่น้องโรด วันนี่ก็ตายผู้ขึ้นมามื้อนี้มากับผู้ขึ้นมาลายโตเลย ไปคนเอาก้าอีกก่อนนี่แหละเมื่อวานนี่ดำเอามือเอายามมัน ยังคิดได้ก็ให้มันวิทย์หลายๆอันให้ใหญ่นี่กับแถวน่ะแถวน่ะลงมาแล้วก็โง่ขึ้นมาพี่ ก็ลายเติบอยู่ได้หัวแถวตะกร้าอีกได้พี่น้องเอ้ย แถวตะกร้าตามันเองนี่ก็ ลายอยู่บดจะดำนาก็ได้ ไปไปคนกล้ามาไว้ก่อน ไม่หาบก็จักอยู่ที่ใด ดำผ่านไปเฮิงเติมยังบ่เข่งพี่น้องคาดเอาเทื่อละเข่ง จะมันแข็ง ดำยังบ่สุดหน้าซ้ำสุกก็ได้เขา ชงคนนรกกา ดำหน้าหาคน
โอ้ ยุมันแท้
อีกาแฟแบบอันนั้นมาให้ก็ได้ ป้าน่ะจักโตว่าเช้านี้เฮ้ย
สิบเอ็ดโต
เนี่ยหาเดียว
เฉพาะเช้านี่ฮะ
อืม
อ๋อเป็นชิปปลายโตละ
เมื่อวานนี้ตายห้าโต
ไม่ยังนะพ่อน
ป้าดุก
เออมันบืนนะ ไป
บ่ปลาดุกน้อยซื้อมาปล่อยมาลงไปกวนเบิดมือวานนี่มันตาย
มันขึ้นยังได้มาลงไปโตนได้ยัง
โตซ้ำนี่ก้อยเลย
เผื่อมันห่อนแดดห่อนยังเนี่ย
มาไปกวนมัน สิบกว่าโตป่าพ่อ
แล้วนะไปหาผักตบสวานหันมาปลูกใส่
ยามนี่มันยังบ่ค่อยเกิดดอกวัว
ยังบ่เห็น
ยามนั่นจังหน่อยพูน
ทางไปเชนูเด้
มันเกิด
จากกระแถวอันน่ะเด้ทุย อันนั้นเด้เฮ้ย
ชาวบ้านก็ลาอยู่ผักตบพวกเนี้ย
ดอกจอกดอกจอกก็เห็นบ่
ชาวบ้าน
ยัง
เจ้าของชมประทานพลพันนะ
ดอกจอก เออของสมทานเอามาแล้วก็ปลูกใส่
อับปีเลย
มันเป็นโพดเนาะน้ำมันนะ
เจ้าก็ย่านปีนดอก
โอ้ย
วู้คำปิงอย่าเอามาใส่ได้ปิงค่ะเออเออ
บ่ย่านก็เอามาปล่อยเพียงนะพ่อน มีปีก
บ่เอาบ่เอามีปิงค่ะ
เฟ่
จะได้ปิงมาแผ่พันธุ์ค่ะ
บ้าดอกมาปล่อย
บ่ว่าตามน้ำตามคลองนะมันมีปีงวะ
ย่านมันเกาะมานำ
อย่ามันมีใดก็ปิงน้อยค่ะ
เออ แล้วก็ปล่อยเป็ดตะลงไปกินโลดมีปีงกะ ก็กินกาดูคือเอาเอา เอามาปล่อยน้อง
คำมีปิงแล้วบ่เอามา
แถวก้น ชลประทานแนว ห้วยแถวแนวปีงอะบ้า
มันต้องมีเสื้อมันมาน้ำปิงค่ะเอาอย่างมาหาได้อย่าเอามาใกล้ค่ะมีปิง
เบิ้งจับนี่
ซุ้มข่อยมีแต่คนย่านปิง
ใบใหญ่ๆค่ะปลามันชมคัก
โอเคพี่น้องไปดำต่อกัน
ดอกจอกเด้
มาเบิ่งมันนี่ว่าเบิดมือเท่าคำสิได้หน้าสักคน
เออ แต่เก่า
สิได้หน้าเท่าไรดำนี่คนหาคนนี่
ดอกจอก แถวไหนาบ้านไผ่เด้อดอกจอก
ตอนนี้ก็แล้วพี่น้อง เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงกว่า
เนี่ยครู มองครูแจกับผู้ไทยรอหรือรอ
นี่
ไม่ไร
ขับแรง
นั่นคือกับผู้
ขับแรง
ยอดกะ
ครึ่งหนึ่ง
ฮอดบ่ยอดลบกันก็มีไกลกันเป็นชอบ
ครึ่งหนึ่งก็พูดสิแล้วหรอพี่น้อง
มันยังได้ขึ้นเด้อนี่ฮะ อย่าแม่นบอกกูว่ามันบ่ขึ้น
โอ้สำนี้นะมันก็บ่ยาก
มา แรงหญ้าแล้วนะ
อะไรหรอก
บ่อยากขึ้นละมั้งน้ำท่วมมันแหละ
หญ้าบ่
มัน
ปะขึ้นภูโลกาจะได้จากหมัดพี่น้องเอ้ย
เรื่องหันตี
มาเขาย่านน้ำท่วมมันแล้ว คือบ่ขึ้นแล้วเนาะ แต่เก่ามันหล่นแห้งเด้
ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
แม่นั่งในนี้เขาเหนื่อย
เมนูมื้อนี้แกงไก่ แกงไก่ใส่
เบิ้งเรื่องเป็ด
หมากหยังวะผักหุ่งเออ
หมอเก่ง
แกงใส่ปี
บ่มีเฮ้ยเชื่อมยังไงเฮ้ย ก็ได้เบิ่ง
หากินบะม่วงซุกถ่าก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อย ตอนนี้ก็ขึ้นเลยพี่น้อง ดำนาหาคนมื้อนี้ก็ได้งานนี่ ใหญ่เติบขับเศร้า ขับแรงตัวนี้บ่แล้วเห็นว่าแนมไปภาษาเบิ่งขึ้นน้อยหนึ่งที่จริงไปเบิ่งใกล้ๆก็กว้างเติบพี่น้อง ไทยแล้วแต่ยังไม่ได้คาดดอกตัวนะคาดเอาเป็นส่วนเป็นส่วนไปเนาะ มันแข็งเนี่ย อื่นเศร้าก็มาต่อตัวนี้ มาคาดตัวนี้ ได้หนึ่งงานกับอันที่สอง ยังหลายเติบพี่น้องเลย ไปก็สิขึ้นเมื่อแล้วมันเป็นเวลาห้าโมงแล้วมั้งป่านนี้นะ ถือข้าวถือของเมื่อก็ได้พี่น้องเลย ช่วงนี้ก็บรรยากาศเขียวสะอุ่ม เที่ยงท่านนี่ก็มีเสียงรถก็ถึกก็จะดำนาพี่น้อง มักม่วงกะห่วงเริ่มห่วงเลือดแต่ทราบฤดูกับมักม่วงใหญ่ ขอเอาเมื่อเมื่อวานปิดเมื่อหน่วยหนึ่งหน่วยมันอยากสุกแดงๆ ยังบ่สุกซ้ำพี่น้อง เออม่วงต้นอยู่เพื่อนกะเรือช่องซ้ำหน่วย แล้วมันเป็นใหม่ฮะน้อยหนึ่งนี่ มันห่วงเบิดจนน่ะกะบ่พอสิสุกย้อนเด้อ เรือรุ่นน้ำลังนี่สงสัยกินส้มเบิดเด้อนี่ มันเป็นน้ำลังหมูตัวนี้พี่น้องยังบ่ทันแก่ซ้ำ ส่วนซุ่มงาทางนั้นเป็นก่อน สามฤดูสุกนี่หอมหอม หวานหอมแซ่บเพื่อนเด้อพี่น้อง สามฤดูนี่ก็แซ่บไปคนละแบบแล้วเอาง่ายๆก็ได้ แต่ถ้ามันสุกสำได้สำหนึ่งมันยังจะแข็งๆอยู่เนื้อมันต้องสุกคักๆ พ่อเพิ่นก็แบ่งปันคนอื่นเนี่ยเนาะ แบ่งปันผู้นั้นผู้นี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นว่าคลิปโตข่อยไปแม่นเอามะม่วงเพิ่นคือบ่ขายมันขายบ่ได้เด้อเพราะว่า ปีนี้มะม่วงหลายเหลือเกิน คนมีหลายกว่าคนบ่มีมะม่วงส่วนมะม่วงก็ซ้อมห่วงแล้วบางคนเขาเจ้าก็มะม่วงก็ซอห่วงแล้วมะม่วงนี่ก็เจ้าบ่มีก็แบ่งปันกันเนาะ นี่นี่หน่วยใหญ่ๆอยู่ขี้ดินนะโอ้ยจักสุกหมดเลย นี่กกนี่ได้หลายหมากนะมีแต่หมากใหญ่อีกเนาะกกนี่เนาะ หน่วยนี่ผัดคือเขียวยังเขียวอยู่นี่ ใหญ่เลยนะพี่น้อง กินพวมเพิ่มๆสิกินแบบแซ่บนะแบบ พอดีกินแซ่บ ถ้าแบบบ่บ่ได้อยากกินสุกหั้นนะหมายถึงเอาไปปาดกินโลดนี่โอ้ยหน่วยเดียวกินแค่บ่เบิดพุ่น สองหน่วยนี่สองเกือบ โอโลกว่าพุ่นละสองหน่วยเกือบสองกิโลพุ่นละ ม่วงอันนี้แหละนี่มันเริ่มสุกลายละเลยบางละ กกบางกกกระเบิดเลย คำเรื่องซำนี้เดี๋ยวโอ้ยเนื้อมันแข็งมะม่วงอันนี้ ต้องเหลืองแบบสุดๆลายมือก็ยังอยู่ได้ม่วงเนื้อมันแข็ง แต่แซ่บหอม ส่วนหญ้าเขียวอยู่ โอ้หน่วยนี่เน่าเลย ยังเนาะยังบ่เน่าค่ะแต่ว่าอันมันดำๆเนาะ ตัวนี้ก็นี่เริ่มสิสุกเอาก็ บางทีเห็ดเวียกมีเมื่อยเนาะก็กินมักม่วงไปน้ำ กินข้าวแล้วกินมักม่วงไปน้ำของหวานนะ เห็ดเพืองก็กำลังออกพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มออก คำมันแดดฝนบ่ตกใส่ซองสมือนี่ออก ว่าเพืองมันกำลังเน่าตัวข่อยเอามาใส่ใหม่มื้อน่ะอยู่ทั้งเทิง ก็ลายจุดอยู่หกเจ็ดจุดแล้วก็เสื้อเก่ามันทั้งหลุมก็กำลังเริ่มออก มันบานลายดอกแล้วก็มันจูมสี่ห้าดอกเก็บเอาเซานี่ คำมันสิสุกแล้วมันก็แดงจึงหึงสอดออกมาดอกพี่น้อง ม่วง นี่เด้ ถ้ามันแดงสอดออกมากว่านี้จังเก็บผัวตัวเก็บไปบ้านนี่เอาเมื่อซองหน่วยม่วงใหญ่ มันบ่ทันได้สุกขังยังบ่ได้กินซ้ำมีบ่พลอยบักนาว บ่มี เฮาบ่ได้ปืดมันที่จริงมันออกก็เริ่มออกทางหลุมมันก็บานเบิด สุดโตข่อยเอาเสื้อใส่ใหม่ก็อยู่ทางเทิง บ่ได้เทิงบ่ได้ดอกมุงมุงลงไปแล้วก็เอาเพื่องโปะหน้าไว้ โอ้ปลามันกินอาหารยุ่มยิบยุ่มยิบ
ตายเศร้าโตป่า
ปอเป็นสาวเลยเรือบ่ฮอดร้อยดอกสานี่นะ
อาหาร
พาซื้อมาหาก็ได้สองสามมื้อบักเซเว่นกับอีคอฟฟี่จัดการว่ามันแดดมันก็บ่ได้แดดนะเมื่อวานมื้อซืนนี่มันบ่ได้แดด
ประมาณประมาณร้อยสามสิบโตนี่แหละ
ปลาประมาณร้อยสามสิบโต ได้มื้อนี้ก็ซื้อนี่มาขังอีกเลย เผื่อมื้อใดแดดจัดๆน้ำมันร้อนแห้งนี่พี่น้องบ่ขัง
เสียมัน
เจ้าก็บ่ขังเสลียงไปทางนั้นเผื่อมันแดด มันแดดช่วงบ่ายเด้เฮ้ยอันนี้มันก็สีขังได้แต่ตอนเที่ยงแหละนี่
เขาแล้ว แล้ว ตอนเที่ยงตอนเที่ยง
ตกบ่อได้พลอย
จะบอก
ขังเสลียงแบบเตยลงทางผู้เตยลงทาง มีเวลาตั้งแปลงมันก็ยามันซำนี้ไปก่อน มันเป็นย้อนมาลงตุบเตียมตุบเตียมลายเถื่อหั่นแหละ
นาลง นาลง
รุ่นนี้รุ่นใหญ่เติบได้ปลาแล้วรุ่นน้อยนะพี่น้อง
ปลาพูดนะ ปลาปลา
ตายเป็นสาวเลย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มต่างแล้ว
น้ำตา
มันใหญ่ไวปลานี่บ่ บ่จอนฮุบเพืองมาใส่นี่ก็เห็นเห็ดเพืองออกดอกหนึ่งใหญ่หนึ่ง ฮุบใส่วังซองสมือนี่นะ มันบานเลยได้มันยุบละ ยัง มันโยบเลยเฮ็ดเพืองตัวไหนจังใหญ่สำหรับปลาบ่เฮ้ย
เริ่มแล้ว
เด็กเชือง
กบตายเห็นแต่ซากกระดูก
อะไรมันก็ได้ เก็บขึ้นในทงปลากวบไปอยู่หลักหัว ปลาปลาเมื่อปลาคำเลยรถไทย
เออเมื่อไทยระยะยังอยู่เฮือน
เออตากมันแห้งก่อนจะเอามือพูนไปกวบลักตัวยาวๆตัวพูน เมื่อใส่ถุงขยะอยู่เพื่อนปะพอตัวได้มันเลอะแห้งแล้วข่อยกะเพราไผ่ถิ่มไปนำด้วย มันยังยังพอยเมื่อคำแล้วรถไทยเพื่อสิฮอดบ้านก็ไกลไกลทางยากยากคอยไป ไปเด้อพลอยไปเด้อ มิวกี้อยู่เพื่อนน้ำซาวแพนพลอยไส้ก็ว่าสิป้าน้ำซาวแพนเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย คุมอย่างมานำทงแหย่งเพิ่นเฉยนะ
ขังยันปลาออก
เออกบอันนี้มันแห้งมือใหม่จังเอามือ ไปปะมือมือ ห้าโมงกว่าเพื่อฮอดเฮือนหกโมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่ง แต่ละมือพี่น้องเอ้ยตอบคอมเมนต์ซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อช่วงนี้บ่มีเวลาอีหลีเมื่อนี่อันใดจะยุ่งกับมิวกี้จัดการนู่นนี่นั่นเลยหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพื่อกินข้าวแล้วอาบน้ำ เพื่อจัดการมิวกี้กว่าจะใส่เสื้อผ้าให้ได้กว่าจะสระหัวกว่าจะทูแขว กว่าจะหวีผมเฮ็ดหยังต่างๆก็เสียเวลาเนาะ ก็เด็กนอนประมาณเพิ่นก็นอนดึกประมาณสี่ทุ่มนอนแต่ละมื้อตาก็สิหลับแต่ละคนมันเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็อยากนอนในผู้เป็นแม่ โอเคเด้อพี่น้องพ่อๆหน้าไปหาขึ้นรถกันไปพ่อไปยัง ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย